นี่ค่ะ พอเรารับได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเขาไปแช่ในตู้เย็นในช่องธรรมดานะคะ วิธีนี้นะคะจะสามารถเก็บใบตองได้นานหลายเดือนเลยนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เรามีวิธีเก็บใบตองให้อยู่ได้นานหลายเดือนมาฝากกันค่ะ เวลาเราอยู่เมืองนอกนะคะ เวลาเจอใบตองเนี่ย มันเป็นอะไรที่หายากมากๆเลย พอได้มาแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีวิธีเก็บนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย นี่ค่ะ นี่ก็เป็นใบตองที่เราซื้อมาจากตลาดยังไม่ได้แกะออกดูเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าโชคดีมากๆที่เจอนะคะ แล้วก็เขาขายถูกในราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ปกติที่นี่ตลาดที่เราอยู่เนี่ยเขาไม่ค่อยมีมาขาย เดี๋ยวเราจะลองมาเช็คตัวใบตองก่อนนะคะ อันดับแรกเลย ถ้าเขาเลอะมากๆอาจจะต้องล้างหรือว่าเช็ดให้สะอาดก่อน แต่ถ้าเนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ได้เลอะเทอะอะไรมากมายเราก็ไม่จำเป็นค่ะ แค่มาเช็คเฉยๆว่ามันมีใบเสียหรือเปล่า ถ้าเสียเราก็แกะออกได้เลยนะคะ ก็ฉีกทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะ เนี่ยค่ะ ก็เช็ค อันนี้จะมีแบบนี้นะคะ ที่เขาแห้งแบบนี้นะ มันก็ดูไม่สวยเนาะ แล้วก็ถ้าเราเก็บไว้เนี่ย มันจะทำให้ตัวใบตองของเราเนี่ยมันเสียได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ฉีกออกไปเลย ฉีกออกแล้วก็ทิ้งไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คจนเสร็จเลย หลังจากที่เราเช็คเสร็จแล้ว ขอแนะนำนิดนึงว่าตรงที่ติดมากับใบตองแบบนี้ที่เขาตัดติดมานะคะ ไม่ต้องดึงออกนะคะ เพราะตรงนี้จะช่วยทำให้ใบตองของเราอยู่ได้นานขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะมาจัดเรียงใบตองนะคะ เนื่องจากใบตองที่เราได้มาเนี่ยค่ะ เขาไม่ได้ตัดเป็นใบยาวใบเดียวนะ มันจะมีแบบเศษๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแยกเขาออกนะคะ เราจะไม่เก็บรวมกันนะคะ เวลาเราใช้งานจะได้ง่ายขึ้นด้วยนะ นี่ค่ะ เราก็มาจัดเรียงให้เรียบร้อย พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็พับตัวใบตองค่ะ เนี่ยค่ะ พับแบบนี้นะ ส่วนที่เป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยค่ะ เราก็จะพับแบบนี้ เดี๋ยวเรานะคะจะนำเขามาแช่ในน้ำค่ะ ก่อนจะแช่น้ำนะคะ ให้เราใส่น้ำมันพืชลงไป หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำมันพืชจะช่วยเคลือบตัวใบตองของเราไม่ให้เขาเหี่ยวง่ายด้วยนะคะ ถ้าใครทำงานฝีมือ แนะนำให้ใช้น้ำมันมะกอกนะคะ แต่ว่าเราทำกับข้าวเนาะ เราเอาไว้ทำขนมอะไรเงี้ย เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ แล้วเราก็จะนำตัวใบตองนะคะ ลงไปแช่แบบนี้ค่ะ ให้หากะละมังหรืออะไรใหญ่ๆนะคะ พอจะแช่ได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวใบตองแตกนะคะ อันนี้เราใช้ซิงค์เลย เพราะว่าเราไม่มีตัวกะละมังนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้อะไรหนักๆทับไว้แบบนี้นะคะ แช่เข้าไว้เป็นเวลา ห้า นาทีค่ะ พอผ่านไป ห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเขาออกจากน้ำได้เลย แต่ว่าเราทำในซิงค์นะ เราก็จะปล่อยน้ำทิ้งได้เลยค่ะ แล้วก็จะพักตัวใบตองของเราเนี่ยให้สะเด็ดน้ำดีนะ แบบนี้ค่ะ พอเขาสะเด็ดน้ำดีแล้ว ในส่วนที่เป็นใบเล็กๆที่เราแยกไว้นะคะ เราก็จะนำเขาไปใส่ในถุงพลาสติกใหญ่ๆได้เลย โดยที่ไม่ต้องเช็ดเขานะคะ เก็บไว้แบบนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ ก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดปากถุงให้แน่นเลยนะคะ โดยที่ไม่ให้อากาศเข้านะ เนื่องจากว่าอันนี้เราจะเอาออกมาใช้บ่อยๆนะคะ เราก็เลยไม่ได้เก็บเขาแบบมิดชิดมากนะคะ ก็แค่ใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ แต่วิธีนี้เนี่ยก็จะสามารถเก็บได้นานถึง หนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์เลยนะคะ ในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะนำเขานะคะ ไปคลี่ออกแล้วก็เช็ดเขาให้หมาดๆค่ะ เพราะว่าเราจะเก็บเขาไว้ได้นานๆหลายเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็ดเขาก่อน นี่ค่ะ ก็เอาเขาออกมาเช็ดก่อนจะเช็ดเนี่ยแนะนำให้เอาผ้ามาลองก่อนนะคะ เพราะเราจะต้องเช็ดเขาทั้งสองด้านใช่ไหม ถ้าเราไม่ลองเนี่ยมันจะต้องพลิกไปพลิกมาหลายรอบ ตัวใบตองของเรามันก็จะแตกนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราหาผ้ามาลองดีกว่า ประหยัดเวลาในการเช็ดด้วย แถมใบตองของเราไม่แตกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆเช็ดเขาไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเช็ดถึงกับแห้งนะ แค่พอหมาดๆก็พอค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็ดตัวใบตองของเราจนเสร็จเลยนะคะ หลังจากที่เราเช็ดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาแยกเขาเป็นส่วนๆนะคะ หมายถึงว่าเราจะไม่เก็บเขาครั้งเดียวทั้งหมดเลย เราก็จะเก็บเขาเป็นครั้งๆ เวลาเราจะใช้ครั้งหนึ่งเราก็เก็บแค่นั้นค่ะ เพราะว่าถ้าเราเก็บรวมกันเราออกมาใช้งานเนี่ย ตัวใบตองเขาก็จะแตกง่ายใช่ไหมคะ ทำให้ตัวใบตองของเราระยะเวลาในการใช้งานก็จะสั้นลงด้วยนะคะ ก็จะเก็บเป็นครั้งๆไปนะคะ พอเราเช็ดเขาเสร็จแล้วนะคะ ก็นำพลาสติกแรปนะมาแรปตัวใบตองของเราไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้านะคะ แล้วก็สะดวกและง่ายต่อการใช้งานด้วยนะ ก็แรปแบบนี้ค่ะ เนื่องจากเขายาวนะคะ เราก็จะวางขวางแบบนี้นะคะ แล้วก็แรปสักประมาณ สามถึงสี่ รอบนะ เพื่อให้มั่นใจว่า ตัวใบตองนะคะ แล้วก็ตัวแรปเนี่ยเขาปิดจนมิดนะ ระหว่างที่แรปเราก็รีดลมออกด้วยนะ นะคะ ให้กดเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดแรงค่ะ ค่ะ ก็แรปเขาจนเสร็จเลย พอเสร็จแล้วก็เอากรรไกรตัดนะคะ เราก็พยายามปิดตัวใบตองของเราให้มิดมากที่สุดนะคะ นี่ค่ะ เก็บขอบให้เรียบร้อย วิธีเก็บแบบนี้นะคะ สะดวกต่อการใช้งานแล้วก็ง่ายต่อการเก็บไม่เปลืองพื้นที่ในตู้เย็นด้วยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราแรปเขาจนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเขาไปแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ วิธีนี้นะคะจะสามารถเก็บใบตองของเราได้นานหลายเดือนเลย เวลาเราจะใช้เราก็นำเขาออกมานะคะ ไปตากแดดหรือว่าไปลนไฟเราก็ใช้งานได้เลยค่ะ แล้วส่วนนี้นะคะก็เป็นส่วนที่เราจะเก็บไว้ที่จะใช้ประจำนะคะ หมายถึงว่าใช้ทีละเล็กละน้อย อันนี้จะเก็บได้ประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีเก็บใบตองที่เรานำมาฝากกันนะคะ คนที่อยู่ต่างประเทศใบตองค่อนข้างจะหายากหาได้แล้วก็ต้องมีวิธีเก็บนะคะ ยังไงก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ